ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในการท่องหล้ากับหล่าเนสทั้งช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและร้อยแปดแชร์นะครับ เออจริงๆอาจจะเป็นรายการนิสสันเนสนิสสันโนตก็ได้ หรือว่าปัจจัยที่หกก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> และแล้วความฝันในการเป็นคุณครูสอนขับรถตามบ้านนะครับของเราก็เป็นความจริงเย้ คือแบบไม่ได้สอนให้ฟรีแล้ววันนี้นะครับ จะมีค่าจ้างเกิดขึ้นด้วย เอาจริงๆเราไม่ไม่มั่นใจนะว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่าหมายถึงว่าการที่จะ เป็นคุณครูสอนขับรถเนี่ย มันจะต้องมีใบอนุญาตนั่นนี่อะไรหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือเราไม่สามารถที่จะไปสอนขับรถกันได้ตาม ถนนสาธารณะ ใดๆนะครับ เพราะว่าคนที่จะฝึกขับรถเนี่ยแน่นอนว่ายังไม่มี ใบขับขี่นะฮะนั่นก็ผิดกฎหมายละหนึ่งกระทงเนาะเราก็ยังไม่หมายรวมถึงความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุนี่นั่นโน่นต่างๆ อีกมากมายนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีวิจารณญาณในการเลือกเส้นทางที่จะไปอะไรเงี้ยเนาะอืม ที่เห็นทำกัน เยอะๆก็คือจะไปซ้อมฝึกขับกันในสนามโรงเรียนนะครับ สนามฟุตบอลของโรงเรียนอ่ะเออแต่ว่าอันเนี้ยเอ่อนักเรียนของเราเนี่ยมี เอ่อ นักเรียนของเราไม่ได้อยู่ในระดับนั้นแล้วนะครับ มันจะต้องขึ้นทางดำแล้ว จะต้องขึ้นถนนใหญ่แล้วอะไรเงี้ยเออซึ่งมันก็ต้องขึ้นเนาะมันเป็นอะไรที่แบบว่า พูดยากอ่ะเออคือถ้าจะไม่ให้เขา ไม่ให้ผู้นักเรียนที่กำลังฝึกเรียนเนี่ย ได้รับสิทธิ์ในการขึ้นไปฝึกขับจริงบนบนถนนเลย ถนนหลวงเลยอะไรเงี้ยทางหลวงเลยมันมันก็แล้วเมื่อไหร่เขาจะเป็นนึกออกปะมันก็จะไม่ได้เจอสถานการณ์จริงนะครับ อืม <coughs> แม้ว่าจะเรียนในโรงเรียนขับรถนะครับ ซึ่งมีสนามไว้ให้ให้ฝึกขับอะไรเงี้ย มันก็ไม่เหมือนสถานการณ์จริงนะฮะดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าต้องต้องอะลุ่มอล่วยต้อง ต้องต้อง ต้องเอาหูไปนากันนิดนึง <laughs> ประมาณนี้ <laughs> และนี่ก็เป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่ากระทำผิด <laughs> โอ้ยกฎหมายมีตั้งเป็นพันหมื่นข้อเนาะใครมันจะไม่ทำผิดว่าหายใจก็ผิดแล้วว่าเอาจริงๆนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เอ่อ ใส่รายละเอียดของการสอนในครั้งนี้ลงไปนะครับ ถ่ายเอาไว้เพื่อเป็น ที่ระลึกเฉยๆนะครับ แล้วก็เป็นการโปรโมทว่า เอ้ยนี่แบบขับรถแบบว่าเอ่อ มีประสบการณ์มากพอที่จะ ได้รับสิทธิ์เอ่อได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรได้แล้วนะ <laughs> อะไร <laughs> นะประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราจะสอดแทรกเอ่อนี่นั่นโน่นต่างๆอันนี้อะไรอย่างเงี้ยระหว่างขับนะเราจะ ถ่ายแล้วก็เราจะเอามา insert ทับเสียงอันนี้แหละเออโอเคหลักๆเนี่ยไม่มีอะไรยากนะครับก็แค่ต้องสังเกตนะต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับเอ่อเพราะว่ารายละเอียด detail มันเยอะมากนะก็สังเกตคนที่เขามีประสบการณ์นะครับว่าเขาทำอะไรบ้างอ่าก่อนที่จะออกตัวนะระหว่างขับอยู่นะตอนจอดอะไรเงี้ยอืมตอนตอนที่จะตอนถึงปลายทางแล้วกำลังจะ จอดจะดับเครื่องอะไรเงี้ยเขาทำอะไรบ้างก็ต้องสังเกตเอาแล้วก็ในระหว่างที่ไม่ได้ใช้รถจอดรถนานๆอะไรเงี้ยแบบเพิ่งได้รถมานะซึ่งเอ่อ รถของเราที่จะขับที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ Toyota Vios ปี สองพันเจ็ด นะครับ เอ่อเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซินเนาะอ่า ก็จะ ก็จะมีความแรงกว่า Eco Car นิดนึงเพราะว่าอันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า Eco Car มันจะเป็นแบบ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสอง อะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะส่วนรีวิวคันนี้เดี๋ยวจะมีคลิปแยกอีกต่างหากนะครับอ่าสำหรับ เอาไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่อยากจะมีรถนะครับอ่า อยากอยากจะมีรถมือสองไว้สำรองหรือว่าไว้เป็นรถคันแรกอะไรเงี้ยจะได้จะได้มีข้อมูลตัดสินใจนะครับแต่ว่ามันก็ผ่านการแต่งมาหลายอย่างแล้วเราก็จะไม่โฟกัสตัวที่สิ่งที่มันถูกแต่งเติมเข้าไปเพราะว่า เอ่อแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกันเราก็จะให้ดูโครงสร้างหลักๆนะครับและให้ดูว่าเกรดนี้มันได้อะไรบ้างอะไรประมาณนั้นนะฮะเนี่ยดูตั้งแต่กุญแจก็คือไม่ใช่ของเดิมๆแล้วโอเคอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันบนถนนจริงนะครับและนี่ก็คือนักเรียนของเราครับน้องปูเย่ ยินดีด้วยนะครับสำหรับ รถคันใหม่นะโอเคก็อันนี้สตาร์ทแล้วนะครับตั้งลำแล้วเอ่อพร้อมที่จะออกตัวนะฮะอันดับแรกอย่าลืมนะครับคาด belt ด้วย นะแล้วก็ล็อกรถนะครับอันนี้จริงๆอ่ะรถบางคันมันจะมีโดยเฉพาะรถใหม่ๆเนี่ยมันจะมีระบบเอ่อ ล็อกอัตโนมัติเมื่อออกตัวไปแล้วความเร็วที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อย่าลืมเช็คเบรกมือด้วย นี่เอาลงอีกโอเคนะครับเช็คเบรกมือ เพราะว่า อันนี้ก็เป็นรถที่แบบว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ สองพันยี่สิบหก อันนี้รถปี สองพันเจ็ด เนาะใช่ไหมอ่า ก็รถ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เอ่อเทคโนโลยีหลายๆอย่างมันก็จะไม่เหมือนเหมือนสมัยนี้นะครับซึ่งก็เหมาะแล้วดีแล้วสำหรับ คนที่จะฝึกนะจะได้มี เวลาไปเจออะไรที่รถสมัยใหม่อ่ะเราก็ชิลเลยคราวนี้เออแทบจะหลับตาขับได้นะครับถ้าเราเริ่มต้นจากอะไรที่มันแบบ manual manual เนาะแล้วก็จะเลี้ยวจะเลี้ยวก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมปุ๊ฟังไปด้วยเลยนะอันนี้ไม่ได้สอนแค่ในคลิปอย่างเดียว
อือฮึ
<laughs> อ๋ออีกอย่างหนึ่งเอ่อก่อนที่จะออกตัวเลยนะครับเป็นไปได้เนี่ยถ้าไม่รีบมากให้เดินรอบๆรถดูว่าใช่มันมีอะไรแบบ
เช็ครถเหรอ
เอ่อ อันตรายหรือเปล่าอยู่รอบๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ก่อนออกตัวอีกอย่างหนึ่งนอกจากคาดเบลต์นะครับก็คือการปรับเบาะให้อยู่ในระดับที่เหมาะกับสรีระของตัวเอง ปรับกระจกนะครับมองหลังกระจกมองข้าง เอ่อกระจกมองข้างนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันให้มันอยู่มันอยู่ยังไงก็ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละอืม แล้วก็กระจกมองหลังต้องปรับ ตามความสูงของตัวเองอะไรเงี้ย ก่อนเลี้ยวก็เปิดไฟเลี้ยวเท่าไหร่ว่าสองร้อยเมตรมั้งตามกฎหมายเนาะ
อือฮึ
เวลาขับเนี่ยก็ต้องดูดูข้างหน้าดูกระจกหลังดูข้างๆ ข้างๆเนี่ยก็จะมีกระจกมองข้างเนาะ
อือฮึ
แล้วก็ข้างรถ เหมือนดูหกหกมุมอ่ะหกทิศอ่ะ <laughs> ถ้าเรา มองเห็นแล้วว่ามันไม่ได้มีรถอะไรเงี้ยอันนี้สำหรับถนนในหมู่บ้านนะในชุมชน ถ้าเรามองแล้วว่าไม่ไม่ได้มีรถยังไม่มีรถสวนมานะอะไรเงี้ยเราก็ขับแบบไม่ต้องชิดซ้ายตลอดก็ได้ใช่
อือฮึ
เพื่อความปลอดภัยของ ยางของอะไรเงี้ยนะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรายังไม่ได้ ช่ำอ่ะ
อือฮึ
อ่าฮะยังไม่ชำนาญ
ใช่ หนูก็กลัว
เผื่อ ใช่เผื่อมันมี เอ่อ อะไรมาทำให้ตกใจเราจะได้มีระยะที่แบบ หักพวงมาลัยกลับอย่างนี้นะไม่งั้นมันก็จะแบบตกทางไปเลย
อือฮึ ใช่
โอเคเราก็จะขับให้ดูขับให้เขาดูก่อนเนาะรอบหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะ เอ่อให้เขาขับ นะเราก็ดูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะถนนที่เราเลือกมาก็อย่างที่บอกแหละเป็นจริงๆมันมันผิดกฎหมายเพราะว่า เอ่อผู้ขับขี่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีใบขับขี่เนาะแต่ว่าก็อย่างว่าแหละคนอันนี้เราเรา
เราหัดเนาะ
เออเราหัดอ่ะเราเป็นนักเรียนอ่ะแล้วถ้าจะไม่ให้เราขึ้นทางดำทางใหญ่เลยอะไรเงี้ยแล้ววันไหนเมื่อไหร่จะเป็นใช่ไหม
อือฮึ
มันก็ต้องแบบอารมณ์อร่วยกันบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะวนรอบตรงนี้แล้วก็ลัดไปป่ายางตรงนั้น
อือฮึ
แล้วก็รอบต่อไปให้ปุ๊บขับมาเส้นเดิมนะ
ค่ะ
โอเคจ้ะแค่นี้ก่อน <laughs> เริ่มแล้ว ก็ก่อนออกตัวทำทุกอย่างแล้วนะครับ เอ่อ ล็อกรถนะ ปรับกระจก ปรับเบาะ เลื่อนหน้า ถอยหลัง ปรับเอน ปรับกระจกหลัง นะเหยียบเบรก เอาเบรกมือลง เข้าเกียร์ อืม แล้วก็ออกตัว อันนี้คือจะเห็นว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยมีประสบการณ์มาแล้วส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือรถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเกียร์ธรรมดาเยอะมาก เกียร์ธรรมดาเนี่ยจะมีคลัตช์ มีการเข้าเกียร์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ มันก็จะเป็นอีกเวลหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นอยู่แล้ว แล้วมาหัดเกียร์ออโต้เนี่ย แทบว่าแทบแทบจะไม่ใช่การหัดเลยอะ ไม่ใช่ไม่ใช้คำว่าหัดเลย <laughs> ก็แค่แบบว่าสบายขึ้นด้วยซ้ำนะ รู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรไปบางอย่างเลยด้วยซ้ำนะบทสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือการขึ้นทางดำนะ บ้านเราเรียกทางดำ ทางลาดยาง <laughs> ก็ค่อยๆขับไปครับ ไม่มีอะไรหรอก อืม
แล้วเขารีบเขาคงแซงเราไปเองอะเนาะ
ตั้งสติ ใช่ใช่ <laughs> ความยากก็คือมันไม่เห็นล้อนะ อืม ล้อไปทางซ้ายทางขวาอะไรเงี้ย ก็ต้องต้องลองอะ ลองแบบเหยียบไปนิดนึง แล้วก็สังเกตองศาว่ารถเราไปทางไหนอะไรเงี้ย จริงๆนะครับ ของการขับของการเรียนในวันนี้ก็คือการเอารถเข้าจอดในที่แคบนะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้ที่ยากกว่าการขับบนถนนธรรมดา เพราะว่ามันมันแคบ <laughs> มันบีบไปหมดอะ แต่ว่าอันนี้ยังว่าง่าย เพราะว่ามันเอาเข้าตรงๆเนาะ เอ่อ ที่ยากก็คือ ก็คือถอยเข้า เออ มันเอาหน้าเข้า อันนี้มันเดินหน้าเข้าก็เลยไม่ยากนะครับ แต่ว่าที่จะยากก็คือการถอยเข้า พูดซ้ำทำไมเนี่ย <laughs> โอเค สุดท้ายก่อนที่เราจะลงรถนะครับ ก็อย่าลืมปิดระบบไฟ เอ่อ เท่าที่จะปิดได้นะ ส่วนใหญ่เนี่ย คือถ้าแต่ก่อนเนี่ยเขาจะปิดเครื่องเสียงกันด้วย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แบบแอบขี้เกียจนะ <laughs> ก็ไม่ ส่วนตัวก็ไม่เคยปิดหรอก แต่ว่าอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ปิดพัดลมแอร์ ปิดน้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็เอาเกียร์ไปที่ พี ดึงเบรกมือขึ้น แล้วก็ปิดกุญแจ อืม แล้วก็ อย่าลืมปลดล็อก ให้ให้ผู้โดยสารด้วย นะฮะมันมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับการขับขี่หรอก แต่ว่ามันแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพนะ <laughs> แล้วก็เอ่อลืม <laughs> ขอโทษ แล้วก็อย่าลืมล็อกรถเออหลังจากที่ลงรถไปแล้วประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมนะครับ ชอบไลค์แชร์แชร์แคร์ sub ครับไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ